สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำการ set option หรือ feature ใหม่ๆของ ตัว PlayStation สี่ นะครับ เป็น option ใหม่ๆที่มา ในตัว GoHen สำหรับ พี เอส สี่ ในเวอร์ชันของพวก Jailbreak นะครับ จะมีอะไรบ้างไปติดตามดูกันเลยนะครับ ครับมาถึง feature ที่สองนะครับ ในในตัว GoHen รุ่นใหม่นะครับ ที่เริ่มตั้งแต่เวอร์ชัน สองจุดสองแปด สองจุดสองห้า Beta แปด นะครับ เป็นต้นมามันจะมีมีเวอร์ชันนี้มามี option ต่างๆนี้ขึ้นมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เปิดเข้าตัว ตัวเกมนะครับ ที่หน้าเมนูแล้วเราต้อง run ตัว Hen ขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าปกติแล้ว ถ้าปกติแล้วถ้าถ้าเราถ้าสมมุติว่า เราติดตั้งตัวตัว GoHen ใหม่ไปปุ๊บ ไอ้ feature ไอ้ feature ต่างๆเหล่านี้มันจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับแต่คราวนี้ผมต้องการโชว์ให้เห็นผมเลยต้องปิดไว้ก่อนนะครับ และเพื่อเพื่อจะมาให้เปิดการ setting ให้ดูว่าคุณจะต้องเซตยังไงถึงจะให้มันโชว์ขึ้นมาได้นะครับ ขอกล่าวถึงก่อนนะครับว่า ฟีเจอร์นี้คือ คือการที่เราเล่นเกมบางคนก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยเกมนี้เราอยู่ที่ กี่เฮิร์ตซ์ frame rate มันเป็นเท่าไหร่เป็นสามสิบ หกสิบหรือว่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรอย่างนี้ในในในส่วนของ พี เอส ห้า นะครับแต่ในของ PlayStation สี่ นี้นะครับ เวอร์ชัน Pro จะแสดงได้ถึงหกสิบ frame rate ได้ถึงหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ หรือว่าถ้าแต่แต่สำหรับ PlayStation ตัว slim กับตัวหนาตัวดั้งเดิมนั้น สามารถแสดงได้ทั้งตั้งแต่ สามสิบถึงหกสิบ frame rate แล้วแต่เกมนะครับ แต่ส่วนใหญ่เกมมันจะถูกล็อกไว้ที่ สามสิบ frame rate นะครับแต่เราเราจะรู้ได้อย่างไร ตอนณปัจจุบันนี้ตัว GoHen สามารถ set frame rate ให้เราเห็นได้ว่า เกมอ่ะมันวิ่งอยู่ที่ frame rate เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเซตตรงไหนนะครับ พอเรา run Hen เรียบร้อยนะครับให้มาที่กระเป๋าครับ ไปที่ Go Ahead เหมือนเดิมครับ แล้วก็มามาที่คำว่า Game Overlay นะครับ อ่า เห็นอันแรกไหมฮะ Enable F P S Counter นะครับ ถ้าเราไม่ได้ติ๊กไว้ มันจะไม่ มันไม่โชว์ frame rate ขึ้นมานะครับ ให้เราติ๊กครับ Show Counter ครับ แล้วก็กด พี เอส ออกมานะครับ ลองเข้าไปดูดูในในเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมรันเกมให้ดูนะครับ ที่มุมมุมล่างมุมล่างซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่า F P S มันมีตัวเลขวิ่งอยู่ที่ มันจะเห็นตัวมุมล่างมุมล่างซ้ายนะครับ จะเห็นตัว F P S วิ่งอยู่นะครับ ลองเข้าเกมไปเลยกันก็ได้ครับ เนี่ยอย่างเกมนี้นะครับ อย่างไอ R-Type นี่นะครับ R-Type นี่ frame rate มันวิ่งได้อยู่ระหว่างตั้งแต่ ตั้งแต่หกสิบเฮิร์ตซ์ครับ นะจะวิ่งขึ้นระหว่างห้าสิบกว่าถึงหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ วิ่งได้ถึงหกสิบเฮิร์ตซ์เลยนะครับ ตัว frame rate อ่า เดี๋ยวลองหลังจากนี้เราลองออกนะครับ แล้วเราลองมาเซตค่า frame rate ใหม่นะครับ ไปที่ การตั้งค่าครับ มาที่ Overlay นะครับ เกม Overlay แล้วเราลองติ๊ก Show Counter นะฮะ Show Counter ออก แล้วกดออกไปใหม่ แล้วก็กลับเข้าเกมไปใหม่ แล้วก็ resume เกมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงมุมล่างซ้ายของจอก็จะไม่มี frame rate โผล่ให้เห็นแล้วนะครับ มาสรุปนะครับ สำหรับคนบางคนที่อยากจะรู้ frame rate ว่าเกมนี้เอ้ยวิ่งกี่ frame rate ก็โชว์ขึ้นมาดูนะครับ แต่พอเล่นไปสักพัก <laughs> บางคนก็อยากอาจจะบอกว่าโอ้มันรำคาญน่ารำคาญไม่เอาออกได้ไหมอันนี้แหละครับเป็น option ที่สามารถให้เราติ๊กให้เราโชว์ frame rate ได้ เพราะเราอยากรู้ว่าเอ้ยเกมนี้มันวิ่งกี่ frame rate กี่ frame rate เรามาดูจากตรงนี้ครับ โชว์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตาม คลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะเอา trick ใหม่ๆที่มันสามารถ สร้างความ สนุกให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ